อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ทาง Ducati นะครับให้เราเกี่ยวเรื่องความปลอดภัยก็คือเรื่องของเรดาร์ด้านหลังนะครับเป็น blind spot นะครับ detection นะครับคือ จะเมื่อมีรถเข้ามาด้านหลังเนี่ยเป็นมุมบอดของเราที่เรามองไม่เห็นนะครับตัวกระจกเราหลังบางครั้งเราอาจจะไม่ได้มองใช่ไหมครับเขาก็เลยให้ตัวสัญญาณเตือนสัญญาณมาก็คือจะเป็นไฟสีเหลืองเนี่ยนะครับขึ้นตรง คิ้วนะครับของกระจกมองหลังเลยนะครับคือรถมาจากด้านไหนก็จะขึ้นด้านนั้นเลยนะครับเรดาร์จับเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับสำหรับเทคโนโลยีเรื่องความปลอดภัยนะฮะ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับอยากชื่นชมทาง Ducati นะฮะที่ออกแบบให้ฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนนะครับสำหรับการเดินทางนะสำหรับความปลอดภัยจริงๆนะครับผมเนาะรวมทั้งนะครับยังคงให้แบบว่าความ feeling ของการขับขี่นะครับที่แบบว่าตอบสนองครับ ผู้ขับขี่นะครับโดยเฉพาะสายสปอร์ตนะครับได้อย่าง ถึงอกถึงใจครับผมอยากจะพูดคำนี้เลยเนาะโอเค ฝากไว้ครับ